สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน มื้อนี้นะคะพ่อสิพามาดำนาพี่น้อง นาข้าวสีชมพู นาข้าวสีชมพูนี่มีต้นกำเนิดมาจาก ไอจังหวัดพิษณุโลกเนาะพี่น้องเนาะ มันมาจากจังหวัดพิษณุโลก ต้นกำเนิดของข้าวสีชมพูนี่อันนี้สิมาปลูกอยู่อุบล ที่เตรียมไว้ก็จะเป็นบ่อ เป็นไหนาพะยางเนาะพี่น้องเนาะจะปลูกในไหนาพะยาง จะลองเบิงจะทดลองเบิงอันนี้คือ ต้นกล้าที่ว่านไว้ประมาณ1 เดือน แต่กับว่าถึงเดือนเป็นไดวันนี้วันที่22วันนี้วันที่22พี่น้อง ว่านกล้านี่เพาะกล้านี่วันที่24มกรา24มกราวันที่24กุมภานี่จะครบ1 เดือน แต่ว่าอีก3 มื้อจะครบ1 เดือน ก็เลยจะ มาดำก่อน เอาไปดำ เอาลงดำก่อนเพราะว่าบรรยากาศดีพี่น้อง ก็สิทาครบเดือนก็คือจะ เดี๋ยวมันจะสาเกินไปแล้วจะบ่ได้การ เอาวันนี้เดี๋ยวสิพามาดำมีอยู่ประมาณ3 ไฮ่ ไฮ่หน้าที่เฮ็ดขึ้นมาประมาณ3 ไฮ่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นกล้าก็สิเป็นประมาณนี้เดี๋ยวสิลกให้เบิ่ง จะถอนให้ดูนี่ค่ะ1 เดือนจะได้ประมาณเท่านี้ เดือนหนึ่งจะใส่ประมาณ2 ต้นเนาะใส่ประมาณ2 ต้น อ่ะเดี๋ยวสิพาไปดำเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาถอนต้นกล้าไปดำเลยนะคะ อันนี้เตรียมดินใส่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ดินแล้วก็เอาฝุ่นใส่เรียบร้อยละ แต่ว่าต้นกล้าอ่อนๆ จะใส่ประมาณ2 ต้นนะ จะเอาแหนแดงใส่น้ำเด้อพี่น้อง เอาแหนแดงใส่ก่อน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นา 3 ไฮ่ ข้าวสีชมพู อันที่เห็นคือแหนแดงเด้อค่ะ ที่เอามาปล่อย เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งทุกๆเดือนเด้อพี่น้องเด้อ นาข้าวสีชมพูจำนวน 3 ไฮ่ เอิ้นไฮ่คือกันนั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่อยากพลาดการเคลื่อนไหวของการปลูกข้าวสีชมพูก็ให้กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า